เริ่มมาด้วยเดือนธันวานะฮะรถคันใหม่อีกแล้วนะวันนี้เรานำรถ Civic เอฟ ซี หนึ่งจุดห้า Turbo ตัวท็อปเลยนะครับลืมไปเลยที่พูดว่า อาร์ เอส นั่นเองนะฮะตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าใหม่มากแล้วก็รถโคตรเท่เลย มาครับกลับมาอยู่กับรถ Civic หนึ่งจุดห้า RS Turbo นั่นเองตัวนี้เนี่ยแรงมาโคตรเยอะ แล้วก็แรงบิดก็เยอะมากคือเป็นตัวท็อปที่สุดในรุ่นและก็ที่สำคัญเลยของตัวนี้เนี่ยที่แบบพูดและต้องนึกถึงก็คือ Honda Lane Watch แล้วก็จอไมล์เป็นสีแดงแบบแรงฤทธิ์เท่ๆ cool ๆแบบจอดิจิตอลนะแล้วก็มีกล้องหลังที่ระบบ เอช ดี โอเคเลยนะแล้วก็ตัวคันนี้เนี่ยเป็นสีขาวมุกเดิมๆจากโรงงานไมล์ที่ใช้ไปแล้วทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะครับถือว่าโอเคนะไม่เยอะไม่น้อยนะใครเห็นเลขไมล์ผมก็เขาเรียกว่าตัดสินใจง่ายว่าเออรถมันน่าใช้ต่อนะและไฟเนี่ยเป็นไฟเฉพาะตัวท็อปสภาพแบบโอ้โห ดูดีจริงๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูกันดูราคาก่อนราคาคันนี้เนี่ยสี่ปีที่แล้วตัวท็อปนะอยู่ประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทแต่ตอนนี้ในเต็นท์ของเราไปเลยนะ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทแล้วขอย้ำอีกทีนะว่าใครที่ซื้อคันนี้เนี่ยคุ้มจริงๆชุดแต่งรอบคันแบบเท่ๆ Honda Lane Watch สีขาวมุกเดิมๆนะฮะล้อแม็กเท่ๆเดิมๆขอบสิบเจ็ดนะอันนี้ แล้วก็ตัวรถเนี่ยต้องบอกได้เลยว่าที่ผมดูมานะ ร่องรอย สะเก็ดเม็ดหินน้อยมากเดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันเลยดีกว่านะครับ มาครับเดี๋ยวเรามาเริ่มรีวิวกันเลยดีกว่านะครับตัวไฟเนี่ยเป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ไฟเนี่ยจะเป็นทรงคล้ายๆตัวเดียวกับ เอฟ เค นั่นเองซึ่งมันจะเป็นหยักๆอย่างเงี้ยคือมันก็จะมีความสวยงามของมันแล้วก็มีร่องรอยการใช้งานเนี่ยพวกรอยฝุ่นรอยขีดรอยอะไรเงี้ยมันต้องมีบ้างผมให้สภาพประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันยังไม่อมเหลืองนะฮะกระจังหน้าคันนี้เนี่ยถือว่าสีสดนะเป็นสีดำคือแบบเดิมๆจากโรงงานเลยนะมีโลโก้ Honda สีโครเมียมนะจ๊ะถือว่าร่องรอยอาจจะไม่เยอะนะตรงกระจังหน้าเนี่ยโอเคเลยสีดำเนี่ยโอเคไฟด้านซ้ายนะครับเป็นโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับมีไฟ daylight ด้วยอยู่ตรงนี้นะฮะอันนี้เราไม่ได้สตาร์ทรถให้ดูนะโดยรวมเนี่ยมีผ่านการสภาพการใช้งานมาแล้วนิดๆหน่อยๆนะโดนมาบ้างเป็นเรื่องปกตินะฮะด้านล่างไฟตัดหมอกของฝั่งซ้ายนะฮะอันนี้ นี่เป็นตัว น่าจะหลุดของมันนะโดนสะเก็ดเม็ดหินบ้างนิดหน่อยเห็นไหม โดนมาบ้าง ข้างตรงนี้เป็นรังผึ้งนะ พวกชุดกันชนด้านล่างก็สวยงามดูดีสีดำตัดสลับสีขาวมุกนั่นเองนะฮะ เรามาดูกันที่ไฟตัดหมอกด้านขวาก็โอเค ตรงนี้มีรอยสะเก็ดเม็ดหินนิดๆหน่อยๆเนี่ยตรงนี้เนี่ย โดนกันมาบ้างนะ ตรงนี้เนี่ยเห็นชัดเลยเนี่ย มันแบบมันเปิดออกมาเลยเนี่ย ประมาณนี้นะ แม็กของเจ้าตัว Civic Turbo นะฮะ เป็นแม็กเดิมๆจากโรงงานมีโลโก้ Honda โอ้โหมีเขาเรียกร่องรอยแบบโดนแดดกัดแล้วเนี่ยมีสีขาวแล้วนะจ๊ะ แต่โดยรวมเนี่ย สวยงามก็เป็นสีดำตัดสลับสีโครเมียมมีร่องรอยการใช้งาน เป็นแม็กขอบ สิบเจ็ด นะคันนี้ขอบ สิบเจ็ด แล้วก็ยางปี สองพันสิบแปด นั่นเองนะฮะ เนื้อยางก็ ก็ยังยังได้อยู่นะ เนื้อยางอาจจะยังไม่ได้แบบดูลึกมากแต่ว่าโดยรวมผมว่ายังใช้งานต่อได้อยู่นะจ๊ะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กระจกเนี่ยเป็นสีมุกนะ ตรงด้านล่างเนี่ยจะเป็นสีดำแล้วก็ไฟเลี้ยวเล็กๆทำมาเล็กนิดนึงแต่ว่าโดยรวมมันก็เห็นนะ เพราะตรงด้านแก้มมันมีไฟเลี้ยวอยู่แล้วนะ มือจับเป็นแบบสีโครเมียมนะฮะ ก็ดูดีแล้วก็เป็นแบบ keyless ถือกุญแจแล้วเปิดได้เลยนะจ๊ะ สภาพกันสาดดีกว่า กันสาดคันนี้เนี่ยผมให้ไปเลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สีดำ โอเคนะรถสี่ปีถือว่าแบบยังแต่ว่ากันสาดด้านหลังเนี่ยสีต่างกัน อันนี้ผมมองแบบด้วยตาเปล่าผมมองเห็นว่าสีมันออกดำม่วงแล้ว เริ่มแบบโดนแดดกัดอะไรอย่างนี้นะ มือจับด้านหลังก็มีร่องรอยนิ้วใช้งานเป็นเรื่องปกติไม่ได้อะไรเยอะแยะนะฮะส่วนตรงนี้เนี่ยโหยังยังโอเคนะรอยยังไม่เยอะเลยดูดิไม่ค่อยมีรอยเล็บเลยนะสภาพโหเจ้าของเก่าน่าจะดูแลเป็นอย่างดี นี่ยางด้านหลังทำไมผมมองว่ายางด้านหลังมันดูดีกว่าวะ แบบ Bridgestone ด้วยนะแล้วก็โอเคเลยอะเนื้อยางแบบเนื้อยางดูดีเลยแล้วก็ แม็กก็ สวยงาม อันนี้มันเป็นพวกรอยแว็กรอยอะไรน้ำยามันไม่มีอะไรเยอะแยะนะโอเคเลยดูดีเนี่ย ไฟด้านหลังเลยของเจ้าตัวท็อปคันนี้นะผมชอบจริงๆ เป็นไฟแบบทรงตัว C นะเพราะเราก็ใช้ตัวนี้อยู่นะมีสติ๊กเกอร์หรือมีโลโก้ อาร์ เอส นะเป็นสีแดง มีโลโก้ Honda เป็นตัว H สีโครเมียมนะแล้วก็มีโลโก้ Civic เป็นสีโครเมียมนั่นเองไฟแบบด้านหลังแบบ แอล อี ดี ทรงตัว C สวยงามแถมคันนี้เนี่ยเป็นรถตัวท็อปมี Parking Sensor ถึง สอง จุด นั่นเองนะจ๊ะท่อก็เป็นท่อคู่แบบชุดแต่ง และตรงนี้เนี่ยก็เป็นไฟเพิ่มเวลาตอนคืนเนี่ยก็ดี support ให้คนเห็นไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงนี้นะครับ โดยรวมเนี่ยข้างหลังเนี่ยโอเคนะชุดแต่งเดิมๆเปิดมาเนี่ยก็จะมีแผ่นรองเขียนว่า Civic นะจ๊ะ ยางอะไหล่มีไหมมีสิ ชุดยางอะไหล่อยู่ครบนะครับมีแม่แรงนะครับพวกนี่นะฮะอุปกรณ์ไว้เปลี่ยนยางในยามฉุกเฉิน โอเคนะ นั่นแหละก็ไว้ในยามฉุกเฉินดูรอยรอยรอยเห็นไหม อื้อหือรอยยาแนวนะฮะเดิมๆเลยด้านหลังเนี่ย จากโรงงานเลย กลิ่นใหม่โอเค คันนี้มีกล้องหลังด้วยนะจ๊ะ มี parking sensor มีกล้องหลังถือว่า ปลอดภัยหายห่วง ล้อแม็กฝั่งซ้ายด้านหลังนะครับ ก็โอเคนะ อันนี้เป็นพวกรอยแว็กรอยน้ำยาผมเลยมองไม่ออกว่ามันมีร่องรอยการใช้งานมากน้อยแค่ไหนแต่โดยรวมแล้วคือยังใหม่เป็นสีโครเมียมตัดสลับสีดำนั่นเอง มือจับก็โอเคนะสีโครเมียมรอยน้อยมากคันนี้เนี่ยดีดีดี มือจับฝั่งคนผู้โดยสารด้านหน้าก็โอเคนะ รอยน้อย ใช้ได้ใช้ได้ ตรงนี้ก็สะพานกันศาสตร์สวยๆงามๆดูดี นี่เลย Honda Land Watch ของคันนี้เนี่ยกล้องสำหรับมุมอับ คุณผู้ชมเวลาถอยรถบางคนอ่ะอาจจะไม่เห็นแต่ว่าออปชันตัวนี้เพิ่มความปลอดภัยเข้ามาเยี่ยม เยี่ยมจริงๆตรงแก้มเนี่ยมีไฟเลี้ยวตรงนี้เห็นไหมแล้วก็ ล้อด้านหน้าด้านซ้ายก็สภาพสวยงามลงแว็กให้เรียบร้อยแล้วเนื้อยางแบบโอเคใช้งานได้อีกแต่ว่าถ้าใครอยากจะเปลี่ยนก็อีกสักพักหนึ่งก็เอาไปเปลี่ยนได้เลยนะครับผม โดยรอบคันประมาณนี้แล้วกัน Civic Turbo มาเราอยู่กันที่ด้านในของเจ้าตัว Civic อาร์ เอส หรือ หนึ่งจุดห้า Turbo นั่นเอง สตาร์ทรถก่อนเลยดีกว่านะครับผม ตัวนี้ตัว Start ก็เป็น Start Stop Engine อยู่ทางขวานะครับเป็นสีแดงแรงฤทธิ์เลยนะฮะจอไมล์เนี่ยจะเป็นสีแดงสภาพสวยงามเดี๋ยวผมขึ้น Insert ให้ดูนะรถคันนี้ใช้ไมล์มาแล้วทั้งหมด สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนะฮะถือว่าไม่เยอะนะแล้วจอตรงนี้เข้ามาถึงให้กดตกลงก่อนเลยนี่ดูจอเป็นสีแดงถ้าเป็นตัว อี แอล ก็แล้วแต่แต่ตัวนี้เนี่ยตัวท็อปด้วยมีระบบนำทางด้วยทัชสกรีนได้ด้วยดูดูดู โอ้โหมันเห็นไหมแสงมันแบบโอเคนะนี่ก็เป็นระบบเหมือนระบบ Navigator นั่นเองนะฮะกล้องหลัง นี่กล้องหลังมีเลือกมุมโหมดเลือกมุมได้ถึงสามมุมนั่นแหละมุมโหมดอะไรครับนี่ไอ้นี่อันนี้จะเป็นมุมกดลงไปเราจะเห็นตรงพื้นว่าแบบเออมันใกล้ชิดมากน้อยแค่ไหนเนี่ยถือว่าโอเคเป็นตัวเลือกที่ดีนะในการถอยหลังนะฮะเปิดแอร์เนี่ยเราเข้า climate แล้วกัน แอร์มันแยกซ้ายขวาได้นะปรับแยกซ้ายขวาได้ นี่ปรับอุณหภูมินี่ก็ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาเห็นไหมเนี่ยตัวเลขตรงนี้เห็นไหมความต่างกัน อ่ะฮะ แล้วก็นี่คือความแรงของพัดลมแอร์ เลือกได้เลยตามใจชอบนะฮะแล้วก็ บลูทูธเนี่ยเวลาเราจะฟังเนี่ย เราไปที่ audio นี่เข้ามาแล้วก็ นี่กดแหล่งที่มาแล้วก็กดบลูทูธแล้วก็เชื่อมกับโทรศัพท์ที่อยู่ใกล้ที่สุดนะจ๊ะประมาณนี้ละกันนะตรงในส่วนของจอ คือบางคนเนี่ยจอไปแต่งเพิ่มจอใหญ่มากดูดีมากนะแต่อันนี้เป็นจอเดิมๆจากโรงงานเลยนะ แล้วก็รถคันนี้เนี่ยก็มีโหมด Econ นะฮะแต่อาจจะไม่ได้จำเป็นในประเทศไทยนะคือแบบเป็นโหมดประหยัดน้ำมันเนี่ย แล้วก็เบรกมือไฟฟ้าปกตินะจ๊ะพื้นที่เก็บของมีที่วางน้ำอยู่ตรงนี้นะที่วางโทรศัพท์อยู่ตรงนี้ มองไม่ค่อยเห็นแล้วนี่ก็เก็บได้นิดหน่อย ส่วน ยู เอส บี ชาร์จแบตเนี่ยจะอยู่ด้านใต้ด้านล่างอยู่ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีสำหรับที่ไอเนี่ยเอาไว้เสียบของบุหรี่จุดไฟอ่ะ แล้วก็รถคันนี้นี่โอเคไฟข้างบนเล็กๆ ถ้าตัว อี แอล มันจะใหญ่กว่านี้นิดนึงนะฮะ แล้วก็ กระจกก็มี เหมือนที่เก็บแว่นไม่มีเนาะ อืม แล้วก็ เล่มตัวรถนะฮะ มาดูกัน อืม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 เข้าศูนย์ ตอนระยะ สามหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตรนั่นเอง ซึ่งตอนนี้ไมล์อยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลเมตร โอเคนะก็คือมีการดูแลเป็นอย่างดีอย่างที่ผมบอกนะ เข้าศูนย์ตลอดด้วยนะจ๊ะ เบาะเนี่ยของคันนี้เนี่ยความต่างเลยคือเบาะเป็นไฟฟ้าคู่หน้า ผมนี่อยากจะได้เบาะหนังสีดำจริงๆเลยมันเท่จริงและสีมันไม่เลอะง่ายนะ บางคันข้างในเนี่ยเป็นสีเบจคือมันก็แล้วแต่คนชอบ คืออันนั้นก็จะดูสะอาดตาไปอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะฮะ แล้วก็เจ้าของเก่าแต่งมาเนี่ยด้านล่างเห็นปะไฟเป็นสีน้ำเงิน เนี่ยคือมีทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งผู้โดยสาร คือแบบสีน้ำเงินเห็นชัดเลย สไตล์แบบใส่ซิ่งนิดนึง แล้วเนี่ยโดยรวมเนี่ยเบาะมีรอยเหี่ยวไหมมันก็มีนิดนึงนะ สภาพการใช้งานเนี่ยตรงนี้มันจะเป็นแบบ เนี่ยรอยคนนั่งเนี่ยเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเบาะหนังอะ่ะ แต่โดยรวมเนี่ยดูดีเนี่ยสไตล์ของ Civic ตรงนี้มันจะเป็นแบบนี้เห็นไหมเป็นแบบตะข่าย ลายเหมือนลายตารางหมากรุกหรืออะไรเงี้ยโอเคนะ แล้วเดินได้ด้วยด้ายสีเทานั่นเองนะ เบาะไฟฟ้านะก็ใช้ได้ปกติ แล้วก็คอนโซลด้านข้างเนี่ย สีดำแต่ว่าไอ้ตรง สีดำเนี่ยมันก็จะมีโครเมียมเห็นไหมสวยๆงามๆดูดีนะฮะ ลำโพงล่างลำโพงบนเป็นตัวใหญ่ตัวเล็กปกตินะฮะพวงมาลัยคันนี้เนี่ยเป็นแบบ multifunction cruise control นะฮะมี paddle shift ด้านหลังด้วย ซึ่งต่างกับรุ่นต่างๆ เพราะตัวนี้เนี่ยเป็นตัวท็อปนะฮะมี paddle shift ไว้เล่นด้านหลังนะฮะตัวส่วนปรับไฟอะไรเนี่ยเหมือนเดิมไม่มีอะไรปกติ ปัดน้ำฝนอะไรพวกนี้ปกติ แล้วก็จอเตือนแล้วว่าน้ำมันใกล้หมดนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องเอาไปเติมนั่นเองจ้ะ ไปดูพื้นที่ด้านหลังไหม ดูพื้นที่ด้านหลังกัน เบาะด้านหลังก็เป็นสีดำเหมือนกันนะจ๊ะรอยการใช้งานมีอยู่แล้วไม่ใหม่เนาะแต่ว่าโดยรวมเนี่ยโอเคนี่ที่เก็บน้ำอยู่ตรงนี้ โดยรวมนั่งข้างหลัง Civic เนี่ยผมรู้สึกว่า สบายนะ มันไม่ได้อึดอัดขนาดนั้นนะ แต่ว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ขายาวเอง นั่งไปลุยต่างจังหวัดอะไรได้ ไกลๆได้ โอเคเลย เครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบเนี่ยรับรองพาคุณไปถึงที่แน่นอน จะบอกว่ามันใหม่ทุกอย่างมันเป็นไปไม่ได้นะฮะ แล้วก็ใครที่ชอบ Civic เนี่ยตัวท็อปคันนี้นี่โอเคนะ สีขาวมุกใครที่ชอบเนี่ย แล้วที่ผมรีวิวให้ดูเนี่ยคือร่องรอยภายนอกเนี่ยรอยสะเก็ดเม็ดหินรอยอะไรพวกนี้มันน้อยมาก ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ราคาตอนนี้ย้ำอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะ เหลืออยู่ที่ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาท ใครสนใจนะ ผมฝากไว้ด้วย Civic คันนี้สาวก เอฟ ซี เจอกันนะครับ มาครับเดี๋ยวผมจะพาดูรอยน็อตรอยเม็ดอาร์ครอยตะเข็บของเจ้าตัว Civic Turbo กันดีกว่า ตัวน็อตเลยของตัวกระโปรงฝั่งด้านซ้ายนะครับอันนี้เป็นสีเดียวกับตัวรถสีขาวไม่มีรอยแกะรอยแงะเลยเห็นไหมไม่มีร่องรอยเลยนะซึ่งรับประกันไม่เคยชนหนักไม่เคยพลิกคว่ำไม่เคยน้ำท่วมด้วยนะจ๊ะขึ้นมาเนี่ยจะเห็นรอยเม็ดอาร์คตรงนี้เป็นรอยสีนิดหน่อยเนาะ เม็ดอาร์คนะครับสวยๆงามๆนะครับเม็ดอาร์คนะครับวงกลมอยู่ตรงนี้นะครับเดิมๆเดี๋ยวเราไล่ดูนี่ดูโหตะเข็บขึ้นไปเนี่ยเห็นไหม เดิมๆเลยนะสวยงามนี่ โอ้โหโอเคเลยวงกลมนะฮะวงกลมโอ้ยสี่เหลี่ยมด้วย วงกลมวงกลมนะฮะรอยเม็ดอาร์คอยู่ตรงนี้นะฮะโอ้ยมีมดด้วยโอ้โห รอยถลอกการผ่านการใช้งานมาหน่อยตรงนี้เห็นไหม ไม่อยากกดเยอะนะรอยเม็ดอาร์คเดิมๆนี่สติ๊กเกอร์บาร์โค้ดอยู่ตรงนี้นะฮะ นี่อ่ะฮะ แล้วก็สติ๊กเกอร์มอกอยู่ตรงนี้นะจ๊ะนี่มีมีครบเลยนะฮะ ไล่ลงมาไปดูตัว นี่ด้านล่างไปดูตัวน็อต นี่เดิมๆเลยไม่มีรอยแกะรอยแงะนะฮะดูแบบเห็นชัดเลยว่าเออเดิมๆจากโรงงานเลยนะดูที่ตรงแก้มน็อตสองแก้มมี อยู่ตรงประมาณตรงนี้นี่ เห็นไหมเนี่ย ไม่มีรอยแกะรอยแงะนะสภาพเดิมๆมากคันนี้เนี่ย คิว ซี เต็มเลยสวยงามสติ๊กเกอร์แบบอยู่ครบไม่มีร่องรอยการลอกเลยดูดิสวยงามมากนะฮะดู คิว ซี เนี่ยโหแล้วเครื่องนี่ขัดแล้ว แว็กหน่อยโอ้โหมันเงาทั้งชุดเลยเนี่ยโอ้โหเครื่องเทอร์โบด้วยมันจ้าบจริงๆ คิว ซี เต็มเลยนะเนี่ย โอ้โหเดิมเดิมทั้งคัน คุณได้ดูสภาพตัวรถข้างในไปแล้วนะครับข้างในเนี่ยเจ้าของเก่าแต่งมาแบบไฟด้านล่างเป็นสีน้ำเงินแบบอาจจะแบบแนวแนวสายซิ่งนะแต่ว่าก็แล้วแต่คนชอบใครไม่ชอบก็เอาออกแค่นั้นเองไม่ต้องคิดเยอะเลยนะฮะรถคันนี้นะครับเป็นเครื่อง หนึ่งจุดห้า เทอร์โบนะครับมีแรงม้าถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม แรงม้านะครับแล้วก็แรงบิดเนี่ยมีถึง สองร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนั่นเองคือต้องบอกว่าเป็นเครื่องเทอร์โบที่ประหยัดกว่า หนึ่งจุดแปด อี แอล และเครื่องแรงกว่าแรงม้ามากกว่า เท่กว่าดูดีกว่าและก็มีออปชั่นมากกว่านั่นเองนะครับผมตัวนี้เนี่ยขอย้ำอีกหนึ่งรอบราคาป้ายแดงอยู่ที่หนึ่งล้านสองแสนกว่าบาทนะประมาณนะตอนนี้ผมขอปล่อยไปเลยนะ เจ็ดแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทกับไมล์ที่ใช้ไปแล้ว สี่หมื่นเก้าพัน กิโลเมตรนั่นเองนะครับผมใครสนใจเจ้าตัวคันนี้นะครับติดต่อเข้ามาได้ที่เพจของเรานะครับ KB-Auto ขายรถยนต์มือสองคัดรถคุณภาพนะครับมีเพจ Facebook แล้วก็มีเพจ YouTube ไลน์ แอดนั่นเอง ไลน์ แอดเดี๋ยวผมขึ้น คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้นะเข้าไปดูประวัติตัวรถได้นะฮะมีทั้งภาพนิ่งวิดีโอนะครับแล้วก็มีประวัติของแต่ละคันที่แตกต่างกันนะครับรถในเต็นท์ของเราเนี่ยสะอาดไม่เคยชนหนักไม่เคยน้ำท่วมไม่เคยพลิกคว่ำนั่นเองยินดีรับซื้อคืนถ้าตรวจเจอนะครับส่วนใครนะครับที่อยากจะเข้ามาที่เต็นท์ของเรานะครับอยู่เส้นกาญจนาภิเษกนะครับอยู่ใกล้ๆครัวเจงอหรือว่าพาซิโอนะฮะให้เหมาะสังเกตมันอยู่เยื้องๆกันนั่นเอง search Google Map เข้ามาก็ได้นะฮะจริงๆเนี่ยตัวท็อปในเดือนนี้เนี่ยมันมีสองตัวนะแต่ว่าวันนี้เนี่ยมันเสร็จมาก่อนตัวหนึ่งผมเลยเอามารีวิวก่อนแต่สีเนี่ยเป็นสีเดียวกันแต่มันต่างกันอาจจะต่างกันที่ไมล์กับพวกชุดแต่งนิดหน่อยแต่ว่า ผมขอเอาตัวนี้รีวิวไปก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม